มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ ขณะนี้ก็เป็นการศึกษาพระธรรมเศคาริยา เป็น พระธรรมที่พยากรณ์เกี่ยวกับยุคสุดท้าย ตอนที่แล้วเราศึกษาพระธรรมเศคาริยาบทที่เก้า บทที่เก้านี้เป็นครุวาท ของคำเผยพระชนะ ครุวาทแรกเนี่ยว่าด้วยคำ เผยพระชนะหรือคำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเมสสยาครั้งที่หนึ่ง ตั้งแต่บทที่เก้าถึงบทที่สิบเอ็ด ตอนที่แล้วก็มาถึง ข้อเก้านะครับบทที่เก้าข้อเก้า ก่อนนั้นนั้นก็ ศึกษากัน มา พระเมสสยาหรือว่าพระ Christ จะมาอีกครั้งนะครับ ครั้งที่สองนี้นำสันติภาพมา โดยการปราบคนอธรรม ใน ข้อสิบ เห็นไหมครับข้อสิบ บอกเอาไว้ ดังนี้ครับ เราจะกำจัดรถรบเสียจากเอฟราฮิมและม้าเสียจากเยรูซาเล็มธนูสงครามถูกกำจัดเสียด้วยและท่านจะบัญชาสันติให้มีแก่ประชาชาติทั้งหลายอาณาจักรของท่านจะมีจากทะเลนี้ไปถึงทะเลโน้นและจากแม่น้ำนั้นไปถึงสุดปลายพิภพ ข้อสิบนี้มีคำว่าเอฟราฮิม เอฟราฮิมหมายถึงอาณาจักรเหนือครับ กรุงเยรูซาเล็มคืออาณาจักรใต้ ซึ่งอาณาจักรหนึ่งตกเป็นเชลยของประเทศอัสซีเรีย อีกอาณาจักรหนึ่งตกเป็นเชลยของบาบิโลน คือเหนือนี้ตกเป็นเชลยของอัสซีเรียครับ ใต้นี้ตกเป็นเชลยของบาบิโลน อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็เป็นชนชาติเดียวกัน และก็จะรวมกันใหม่ในการปกครองของพระเมสสิยาหรือพระ Christ เราจะกำจัดรถรบม้าธนูสงคราม สิ่งเหล่านี้หมายถึงอาวุธที่ใช้ในการรุกรานในการรบ พวกเขาไม่ต้องมีอาวุธอีก ท่านจะบัญชาสันติให้มีแก่ประชาชาติทั้งหลายครับ โลกนี้ ยังไม่มีสันติภาพสันติสุขที่แท้จริงนะครับจนกว่าโน่นการมาอีกครั้งของพระ Christ มาเพื่อสันติภาพ คนก็จะทำสงครามรบพุ่งกัน เพื่อให้เกิดสันติภาพ แต่มีแต่มัน มันมันเหมือนมีนะแต่มันไม่มีนะครับ อนาคต พระเมสสิยาหรือพระคริสต์มาจะนำสันติภาพมาโดยการปราบคนอธรรม นะครับ พระองค์มาครั้งแรกเมื่อ สองพัน ปีครับ ครั้งที่สองนี้มาอีกอย่างหนึ่ง ข้อสิบเอ็ด ส่วนเจ้าเล่าพระโลหิตแห่งพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่อเจ้าเราจะปลดปล่อยเชลยให้พวกเจ้าให้เป็นอิสระจากบ่อแห้งนั้น ส่วนเจ้าเล่าเนี่ยหมายถึงคนส่วนน้อยที่เชื่อพระเจ้าในอิสราเอลซึ่งทนทุกข์อยู่ครับ นี่คือโลหิตแห่งพันธสัญญาโลหิตของพระคริสต์ มนุษย์พูดถึงเสรีภาพแต่เขาไม่รู้ว่าที่จริงเขาไม่ได้มีเสรีภาพเปรียบเหมือนนักโทษ เขาถูกขายภายใต้ความผิดบาปเป็นทาสความบาป พระโลหิตของพระคริสต์เท่านั้นที่จะให้เสรีภาพแก่เขา ชำระบาปนะครับเกิดใหม่ นะหันมาเพื่อรับการช่วย การไถ่บาป พระองค์เท่านั้นช่วยนักโทษจากบ่อน้ำแห้งในข้อสิบเอ็ดนี้นะครับ ข้อสิบสอง สิบสาม โอ้นักโทษที่มีความหวังเอ๋ยจงกลับไปยังที่กำบังเข้มแข็งของเจ้า วันนี้เราประกาศว่าจะคืนแก่เจ้าสองเท่าเพราะเราได้ตัดยูดาห์เหมือนโค้งคันธนูเราได้กระทำเอฟราฮิมให้เป็นลูกธนูโอซิโยนเอ๋ย เราจะแกว่งบุตรทั้งหลายของเจ้าเป็นอาวุธต่อสู้บุตรทั้งหลายของเจ้าณกรีกเอ๋ยจงและแกว่งเจ้าอย่างดาบของนักรบ เพราะเราได้ตัดยูดาห์เหมือนโค้งคันธนูกับนี่เป็น ยุคพันปีอนาคตนะครับ เวลาที่พระเมสสิยาครอบครอง เจ้าทั้งหลายนี่ก็จะยอมรับ พระองค์จะมาอีกครั้งหนึ่ง มาแบบ ผู้มีชัยมาแบบกษัตริย์นักปกครองนะครับ ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหก ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหก และพระเจ้าจะทรงปรากฏเหนือเขาทั้งหลายและลูกธนูของพระองค์จะออกไปเหมือนฟ้าแลบพระองค์พระเจ้าจะทรงเป่าเขาสัตว์และเสด็จไปในลมบ้าหมูทิศใต้ พระเจ้าจอมโยธาจะพิทักษ์รักษาเขาทั้งหลายไว้และเขาทั้งหลายจะล้างผลาญและเหยียบย่ำและเหยียบนักยิงสลิงลง และจะดื่มโลหิตของเขาอย่างเหล้าองุ่นและจะอิ่มเหมือนชามเปียกเหมือนมุมแท่นบูชา นี่เป็นภาพของโลกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้จนกว่าพระเมสสิยาจะมาอีกครั้ง ข้อสิบหก ในวันนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาจะทรงช่วยเขาเพราะเขาทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ดังฝูงแกะเขาทั้งหลายจะส่องแสงในแผ่นดินของพระองค์อย่างกับเพชรที่อยู่ในมงกุฎ ในวันนั้นเป็นสำนวนที่ท่านเศคารยาใช้มากนะครับในบทที่สิบสอง ในวันนั้นคือวันแห่งพระเจ้าซึ่งจะเริ่มต้นหลังจากที่คริสตจักรได้ออกจากโลกไป ตามมาด้วยการทนทุกข์ใหญ่แล้วก็สิ้นสุดในอีกเจ็ดปี ต่อมาเมื่อพระองค์มาตั้งอาณาจักร บนโลก พระองค์ก็จะ ปกครองเป็นเวลาพันปีครับยังเป็นเหตุการณ์ในอนาคต เขาทั้งหลายจะส่องแสงในแผ่นดินของพระองค์อย่างกับเพชรที่อยู่ในมงกุฎ ผู้พยากรณ์มาลาคีครับได้บอก พระเจ้าจะทรงนำเพชรในวันนั้น พระธรรมมาลาคีบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าแล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระเจ้าจึงพูดกันและกันพระเจ้าทรงฟังและทรงได้ยินและมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ได้บันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าและที่ตรึกตรองในพระนามของพระองค์ไว้ ก็หมายถึงคนยิวและคนที่ไม่ใช่ยิวที่เชื่อในพระเจ้านะครับคริสตจักรนี้เป็นไข่มุกที่มีค่ามากไม่ได้รวมอยู่ในตรงนี้ พระ Christ ได้ลงทุนมากเพื่อไข่มุกเม็ดนั้นโดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เพื่อไถ่ นะครับ ข้อสิบเจ็ด เออนั่นช่างดีและสวยงามเสียจริงๆเมล็ดข้าวจะกระทำให้คนหนุ่มเติบโตและเมรัยองุ่นจะกระทำให้หญิงสาวเจริญวัย ช่างดีและสวยงามเสียจริงๆนั่นคือความดีของพระองค์ผู้เสด็จมานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกษัตริย์อเล็กซานเดอร์แห่งกรีก คนละอย่างนะครับอเล็กซานเดอร์นี่เป็นนักรบเป็นแม่เก่งครับแต่โหดร้ายทารุณเย่อหยิ่ง พระองค์คือพระ Christ นะครับมาเหมือนกันเป็นกษัตริย์แต่ถ่อมและสุภาพ ทรงความดีและงดงาม ในการมาครั้งแรกของพระองค์เมื่อ สองพัน ปีนะครับ เมื่อพระองค์ถูกตรึงกางเขนตอนนั้นไม่งามบาปของมนุษย์ไปอยู่ที่นั่นนะครับ อนาคตพระองค์จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะงดงาม เมล็ดข้าวจะกระทำให้คนหนุ่มเติบโตและเมรัยองุ่นจะกระทำให้หญิงสาวเจริญวัย นี่ก็บอกถึงอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ จะไม่มีการกันดารอาหารหรือว่าขาดพลังงาน ในช่วงที่ พระเมสสิยาปกครองโลกในอนาคต ช่วงนั้นก็จะเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีและอุดมสมบูรณ์ นั่นเป็นลักษณะอย่างหนึ่งครับของอาณาจักรพันอนาคตที่พระเมสสิยาจะมา จบบทที่เก้าครับต่อไปเป็นบทที่สิบ เราเห็นในบทที่เก้าถึงการช่วยกู้ของทั้งอาณาจักรเหนือและอาณาจักรอาณาจักรใต้ของอิสราเอล และพระเจ้าก็ใช้พวกเขาอย่างไรในอนาคต เมื่อพวกเขาจะรับใช้พระเจ้าในฐานะปุโรหิตต่อคนต่างชาติของโลกนะครับ ผมคิดว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบทที่เก้า ในในบทที่สิบเนี่ยครับข้อหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบทที่เก้า ส่วนที่เหลือแยกเป็นบทที่สิบ ยูดาห์และอิสราเอลจะกระจัดกระจายและรวบรวมมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อหนึ่ง จงขอฝนจากพระเจ้าในฤดูฝนชุกปลายฤดูขอจากพระเจ้าผู้ทรงปั้นเมฆพายุผู้ทรงประทานหาฝนแก่มนุษย์และผักในทุ่งนาแก่ทุกคน ข้อหนึ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของบทที่เก้าครับบรรยายถึงสภาพที่รุ่งเรือง ในสมัยการปกครองพันปีของพระ Christ บนโลกนี้ครับเป็นอนาคต พระเจ้าทรงสัญญาให้ฝนแก่อิสราเอลเป็นพระพร ฝ่ายโลกแก่คนในโลกพระองค์ไม่ได้สัญญาพระพรฝ่ายโลกแต่เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณแก่คริสเตียนนะครับ ฝนเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อพระพรชั่วคราวของอิสราเอล ฝนเนี่ยทำให้แผ่นดินนั้น พืชผลก็เจริญเติบโตนะครับ สมบูรณ์เหมือนสวนเอเดน ในสมัยนี้อาจจะดูตรงข้ามเพราะว่าการพิพากษาตกแก่แผ่นดินและประชาชน สิ่งที่ สิ่งที่แสดงถึงการลงโทษของพระเจ้าคือฝนแล้งนะครับฝนแล้งฝนไม่ตก สิ่งที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดสำหรับพวกเขาคือการกลับมาหาพระเจ้า และได้รับพระพรฝ่ายวัตถุ ซึ่งจะมาทางฝนเรียกว่าดินฟ้าอากาศนะครับตกต้องตามฤดูกาล แต่พวกเขาไม่ได้กลับมาหาและฝนก็ไม่มา ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยฝนไม่เพียงพอนะครับแต่อนาคตที่พระคัมภีร์เรียกว่ายุคพันปีเนี่ยพระเจ้าจะส่งฝนมาให้พวกยิว ออกมาในพื้นดินนะต้นไม้ผมมาอะไรต่างๆเนี่ยก็แหมเพียงพอครับมีหญ้าเพียงพอสำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีฝนเพียงพอสำหรับพืชผลนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังคำว่าฝนหรือฝน ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ความชุ่มชื้นฝ่าย วิญญาณ แล้วก็ใช้ในพระคัมภีร์ตอนอื่น นะครับ ยกตัวอย่างนะครับพระธรรมโยเอลบทที่สองข้อยี่สิบแปดก็มีความหมายอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ฝนทำต่อแผ่นดิน ฝนฝ่ายวิญญาณคือการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็มีประโยชน์ต่อชีวิตของคนในด้านจิตวิญญาณนะครับ ทั้งคำเผยพระวจนะในพระธรรมโยเอลและในเศคาริยาข้อนี้นะครับเจาะจง ถึงยุคพันปีในอนาคต แล้วก็จะมีการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนั้น ด้วยเหตุนี้ครับฝนนี่มีสองความหมายนะ สองความหมายหมายถึงฝนที่เป็นประโยชน์นะตกลงมาพืชนะ พันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เจริญนะครับเติบโตหมายถึงด้านจิตใจจิตวิญญาณนะครับให้ชุ่มชื้น ข้อหนึ่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของบทที่เก้านะครับ ข้อสอง เป็นเรื่องการพิพากษานะครับ แม้ว่าพระเจ้าตั้งพระทัยที่จะเสริมกำลังพวกยิวสำหรับยุคสุดท้าย และนำพวกเขาเข้ามาในยุคพันปี แต่ก็มีเรื่องที่ผิดมากมายในความคิดของพวกยิว พระเจ้าก็ชี้ให้อิสราเอลเห็นทันทีว่าไม่ถูกตรงไหนบ้างนะครับ สิ่งที่ทำให้อิสราเอลมีปัญหาจริงๆก็คือการไหว้รูปเคารพ ไหว้รูปเคารพนะครับข้อสอง เพราะว่ารูปเคารพประจำบ้านพูดไม่ได้เรื่องและผู้ทำนายก็เห็นนิมิตเท็จคนช่างฝันเล่าความฝันเท็จและให้คำเล้าโลมที่เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นประชาชนจึงหลงไปอย่างแกะ เขาทุกข์ใจเพราะขาดเมษบาล น่าคิดนะครับ รูปเคารพประจำบ้านพูดไม่ได้เรื่อง เป็นรูปเคารพที่บอกถึงในพระธรรมปฐมกาลนะครับเมื่อ เหตุการณ์ที่บันทึกเกี่ยวกับนางราเชล ขโมยรูปเคารพประจำบ้านไปด้วย ทำให้นางราเชลนี้มีสิทธิ์เหนือทรัพย์สมบัติในครอบครัวของลาบันซึ่งเป็นพ่อนะครับ ผู้ทำนายก็เห็นนิมิตเท็จ ในที่นี้คือหมอดูครับเป็นการเลียนแบบการเผยพระชนะ มารซาตานก็มักจะมีการเลียนแบบสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ไม่ค่อยห่างกันไม่แตกต่าง กลุ่มลัทธิต่างๆแล้วก็ลัทธิเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายหรือซาตานเนี่ยก็อ้างพระคัมภีร์ด้วย คำภาษาเฮบรูสำหรับผู้ทำนายหมายความว่า ตัดหรือแบ่งครับ เกี่ยวข้องกับการนำสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชามาผ่าเปิดออกและมองดูที่ตับนะของสัตว์นั้นดูรูปร่างของตับ ซึ่งก็จะบอก ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเขาก็เอามาทำนายนะครับ เอาสัตว์มาแล้วก็มีพิธีกรรมแล้วก็ ผ่า มองตับ เออดูรูปร่างของตับแล้วก็ทำนายครับ ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่ากษัตริย์บาบิโลนยืนอยู่ที่ทางแพร่งอยู่ที่หัวถนนสองถนน กำหนดหาคำทำนายท่านเขย่าลูกธนู และปรึกษาทราฟิมท่านมองดูที่ตับ นะ คนบาบิโลนีเป็นผู้ทำนาย คนฟิลิสเตียก็มีครับ มีผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่เทียมเท็จ ก็มีก็ใช้วิธีการนี้ ตอนนี้ครับพระเจ้าตรัสผ่านท่านเศคาริยาว่าผู้ทำนายก็เห็นนิมิตเท็จ นะครับ ก็คือเป็นการโดนใจจากวิญญาณชั่วไม่ได้เป็นข้อมูลจากพระเจ้าพระเจ้าห้ามนะครับไม่ให้ใช้การทำนายแบบนี้ แล้วก็ผู้เผยชนะทุกคนก็เตือนในเรื่องนี้ด้วยครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะ มีคนสนใจซาตานมากเกินไป นะสนใจซาตานมากเกินไปหรือไม่สนใจเลย แต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับซาตาน เราต้องจดจ่อที่พระคริสต์นะครับ ไม่ใช่ที่ซาตานแต่เราก็ต้องรู้เรื่องนี้ของซาตานด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้ามาก เราก็จะอยู่ห่างจากมารและวิญญาณชั่วมากด้วย องค์พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเรื่องชายคนหนึ่ง ถูกผีเข้านะครับแล้วก็ถูกขับออกไล่ผีนั้นไป และชายคนนั้นก็กวาดบ้านทำความสะอาด แม้ว่าเขาได้พ้นอำนาจผีทั้งหมดแล้วแต่เขาไม่มีอะไรใส่ในบ้านนะครับทำยังไงครับ เกิดอะไรขึ้นต่อมา ผีก็กลับมานะครับกลับมาไม่มาตัวเดียวนะพา ผีอื่นอีกเจ็ดผีครับ สภาพของคนนั้นก็เลยเลวร้ายกว่าเดิมซะอีก การขับผีการไล่ผีเท่านั้นไม่พอครับ ชีวิตจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย ชีวิตจะต้องเต็มไปด้วยพระคริสต์ด้วย เมื่ออิสราเอลได้ปฏิเสธผู้สื่อสารของพระเจ้าและถ้อยคำของพระเจ้านะครับ พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังพระองค์ ผลก็คือว่า พวกเขากลับไปยังการล่อลวงทั้งหลายนะครับโดยซาตาน พระเจ้าตรัสผ่านพวกเขาโดยท่านเศคาริยาว่า เพราะว่ารูปเคารพประจำบ้านพูดไม่ได้เรื่องและผู้ทำนายก็เห็นนิมิตเท็จ คนช่างฝันเล่าความฝันเท็จและให้คำเล้าโลมที่เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นประชาชนจึงหลงไปอย่างแกะเขาทุกข์ใจเพราะขาดเมสบาล เมสบาลนะครับผู้เลี้ยงแกะ เขาไม่มีผู้เลี้ยงแกะที่แท้นำพวกเขานะครับ ที่นำนำอยู่เนี่ยเป็นของเทียมนะนำไปไหนก็ไม่รู้แต่มันทุกข์นะครับ สมัยนี้ถ้า จะมองซาตานมองไม่เห็นแต่มองผลหรือฤทธิ์เดชนี่เห็นนะครับ เห็น คือปัญหามากมายในสังคม นั่นคือผลทำให้คนเนี่ยว้าวุ่นคนเข็นฆ่ากันคนเอาเปรียบมาโอ้หลายอย่างนะครับนั่นคือผลของความชั่วร้าย ถึงแม้จะไม่เคยเห็นซาตาน คนจำนวนมากเนี่ยตัดสินคนและองค์กรโดยความสำเร็จภายนอกนะครับ พวกเขาไม่เคยคิดว่าต้องพิสูจน์ข้างในคือวิญญาณ อัครทูตยอห์นเตือนว่านะครับท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลกพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ครับ ไม่ใช่ รายการอนุชน กิจกรรมต่างๆและวิธีการเทคนิคใหม่ๆมากมายในโบสถ์ หรืออะไรและก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราต้องการคือผู้นำที่แท้หรือว่าผู้เลี้ยงแกะที่แท้ ซึ่งจะเลี้ยงแกะ นะด้วยพระวจนะของพระเจ้า คือพระคัมภีร์เนี่ยเปรียบคริสเตียนเป็นเหมือนแกะนะครับ แล้วผู้เลี้ยงแกะนี่ก็มีแท้กับปลอมนะผู้เลี้ยงรับจ้างกับผู้เลี้ยงจริงนะครับ ผู้เลี้ยงรับจ้างก็สนใจตัวเองนะครับ แต่ผู้เลี้ยงจริงนี่ยอม เราต้องการ ผู้นำที่ สอนพระคัมภีร์นะเป็นอาหารฝ่าย จิตใจทำให้เจริญขึ้นนะครับไม่ใช่รายการเทคนิคต่างๆมันเป็น พิธีกรรมในรูปหนึ่งก็ได้ คุณผู้ฟังครับเราอ่านในพระธรรมเศคาริยาและศึกษาแบบอธิบายครับ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Clothed in rainbows of living color, flashes of lightning, rolls of thunder. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Oh, holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Yeah, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.
I will adore you.
Adore you. Filled with wonder, awestruck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Yeah, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.